สวัสดีครับกิตติครับผมบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับขออนุญาตแง่งกับของ <laughs> คำว่าแง่งหมายถึงส่อง นะครับมื้อนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2024 ครับ แนวทางขนมน้อยครับเลขชุดเดียวเปรียบเทียบได้ทั้งหมด5น้อยครับเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP ครับ หมู่บ้านกับมาอยู่เด้หมู่บ้านผมให้28 82เนาะ มา2ตัวเน้นๆพิเศษ82เลยครับผม วิ่งลูด2กับมาปกติครับ22บน22ล่างนะครับผมส่วนของวันที่19ก็ตามนี้ครับ อยู่นี่ได้นะครับผมแปะไว้ตรงนี้แหละ เอาไป เป็นแนวทางแล้วกันครับผม2 3 4 5 6ครับ2 3 4 5 6เด่น2กับ6วิ่งรูด6ครับ2ตัวเน้นๆ6 2 6 3 2 3ครับ3ตัวเน้นๆ3 6 2 4 6 2 5 6 2ครับ ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้เข้าไปอีกนะครับนะ ก็เลขเด่นเอาไปวิ่งกับเลขวิ่นนะครับเลขรูด19ประตูทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ถ้าเสื้อมันในแนวทางก็เอาเฉพาะตัวเน้นๆครับผม หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้อีก <laughs> คักๆกับเลข5ตัวครับ2 3 4 5 6เอาไปวิ่งไปเลขชุด2ตัววิ่งไปเลขชุด3ตัวให้มันเต็มที่เลยครับเต็มสูบเลย มันหมานสุภูสุขคนครับ สวัสดีครับ